สวัสดีค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแพร่ ขอนำเสนอการถอดบทเรียนการดำเนินงานการสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ให้ประชาชนผ่านการเพิ่มมูลค่าจากขยะโดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น soft power ในพื้นที่ตำบลโป่งแพร่ ตำบลโป่งแพร่มีพื้นที่ 52 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 9 หมู่บ้าน 3 ชนเผ่า มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 2,266 หลังคาเรือน มีประชากรทั้งสิ้น 4,584 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ต่อไปเราจะมาพูดถึงปัจจัยความสำเร็จ ประกอบด้วยหลายปัจจัยด้วยกันได้แก่ 1. การสนับสนุนจากภาครัฐและภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นการจัดโครงการฝึกอบรมและให้ความรู้แก่ประชาชน การจัดหาวิทยากรผู้เชี่ยวชาญหรือการศึกษาดูงานในพื้นที่อื่น ๆ ที่ประสบความสำเร็จรวมทั้งการติดตามและรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ขยะมูลฝอยเกิดจากการไม่มีการคัดแยกขยะในครัวเรือนของประชาชน ก่อให้เกิดปริมาณขยะจำนวนมหาศาล จนกระทั่งบ่อขยะไม่สามารถรองรับได้ ซึ่งเป็นมลพิษที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการขยะชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแพร่ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยของตำบลโป่งแพร่ตามนโยบาย ตำบลโป่งแพร่สะอาด เพื่อให้การจัดการขยะมูลฝอยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพมีความต่อเนื่องอย่างยั่งยืน โดยใช้หลักการ 3 ช ใช้น้อยใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่หรือ 3RS ภายใต้กรอบการดำเนินงาน 3 ระยะได้แก่ต้นทางกลางทางและปลายทางเพื่อลดปริมาณขยะในชุมชนส่งเสริมการคัดแยกขยะที่ต้นทาง การจัดเก็บและขนอย่างมีประสิทธิภาพ และการกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ซึ่งจะช่วยลดปริมาณขยะมูลฝอยลดการใช้พลังงานลดมลพิษ อีกทั้งยังเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด โดยการจัดอบรมให้ความรู้แก่ประชากร ภายใต้โครงการบริหารจัดการขยะตำบลโป่งแพร่ การจัดอบรมสานตะกร้าคัดแยกขยะเพื่อใช้ในครัวเรือน และจัดจำหน่ายในพื้นที่ใกล้เคียง การร่วมกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี ภายใต้โครงการ พัฒนาความเข้มแข็งแบบแผนการจัดการขยะ เพื่อตอบสนองผลจากภัยพิบัติและจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ปัจจัยความสำเร็จด้านการมีส่วนร่วมจากประชาชนในท้องถิ่น ได้แก่การให้ความร่วมมือเข้าร่วมโครงการ กิจกรรมต่างๆในชุมชนการคัดแยกและแปรรูปขยะในครัวเรือน การนำความรู้ที่มีอยู่หรือที่ได้รับจากการอบรมใหม่ๆไปถ่ายทอดสู่ผู้อื่น รวมทั้งการแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆ การส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะการออกแบบ และการแปรรูปขยะให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่า ผลการดำเนินงานพบว่าประชาชนมีการคัดแยกขยะในครัวเรือน มีการติดตั้งถังขยะเปียกลดโลกร้อน และมีการติดตามทวนสอบต่อเนื่อง ปัจจัยความสำเร็จด้านการสร้างความตระหนักรู้และประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแพร่ได้มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Facebook และเว็บเพจ องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแพร่ การนำเสนอผลงานในที่ประชุมของหัวหน้าส่วนราชการ กำนันและผู้ใหญ่บ้านเพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจในระดับท้องถิ่น การวางแผนกลไกและสร้างความยั่งยืน เช่น การนำเสนอสินค้าในนิทรรศการงานจัดแสดงสินค้าต่างๆ การจัดหาตลาดเพื่อนำเสนอสินค้า